แอบหวานอีกแล้ว ซนเยจินและฮยอนบิน หลักฐานความรักชัดเจน ท่าทางว่างานวิวาห์จะใกล้เข้าถึงเต็มแก่แล้วจริงๆ คู่รักซุปตาร์ฮยอนบินและหวานใจนางเอกดังซนเยจิน ถึงหวานกันถี่ยิบขนาดนี้ โดยล่าสุดชาวเน็ตก็ฮือฮากันสุดๆ เมื่อมีกระแสข่าวลือมาว่า มีคนเห็นทั้งคู่ออกไปเดททานอาหารด้วยกันแบบสุดโรแมนติก เมื่อวันที่ 22 สิงหาคม 2564 ที่ผ่านมา โดยชาวเน็ตโพสต์หลักฐานให้เห็นกันจะๆว่าเรื่องจริงไม่มโนนะจ๊ะ ด้วยภาพจานพร้อมลายเซ็นของซนเยจินและฮยอนบิน ที่ทั้งคู่เซ็นให้ร้านอาหารในย่านกังนัมกรุงโซลประเทศเกาหลี จะเห็นได้ว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่ดำเนินไปได้ด้วยดี ก่อนหน้านั้นชาวเน็ตยังได้บันทึกช่วงเวลาที่ซนเยจินและฮยอนบินสวมชุดกอล์ฟไปเลือกซื้ออุปกรณ์ไดกอล์ฟกีฬาสุดโปรดของทั้งคู่ด้วยกัน ที่ร้านขายเครื่องกีฬาในย่านการค้ามาแล้วด้วย